สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเฮ็ดงานอยู่บ่จ้ายากบ่
ครับเพชรอยู่ครับตอนนี้อะ
อืมยากบ่จ้าสัมภาษณ์ได้บ่
ครับได้ได้ได้อยู่ครับ
ได้ยินข่าวว่าฝันดี
ครับฝันคือไปเกี่ยวเขานี่แหละครับ
ค่ะ
ลงไปในไอ้ไฮนานะครับ มัน ไอ้เกี่ยวเขาไปจักน้อยแหละครับ ไปไปพ่อหางนกแหละครับหางนกก็เต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่นกไอ้นั่นแม่นกกระยางขาว นะ
จ้า
แล้วเดี๋ยวไปหมองไหนก็ อยู่ในห้างไปห้างมันอยู่เต็มอยู่
ค่ะ
นี่ ก็เลย อุ้มเอาเพื่อนนี่สองสองตัวใส่ ใส่ใส่แขนสองข้างนี่แหละเดี๋ยวเพิ่นไปเลี้ยงบัดนี้ ผัดไปฮอด เพิ่นผัดบินกลับ
อืม
ฮะ
อุ้มเอานกติจ้าสองตัว
ครับ
อ๋อ
ครับอุ้มเอานกสองตัวใส่แนบแขน คนละข้างเลยครับ
จ้า
วันนี้เอาไปว่าสิเอาไปเลี้ยงนี่ล่ะวันนี้เพิ่นผัดบินกลับไปหาหางเพิ่นคือเก่า
ค่ะ
วันนี้จังไดกลับบินกลับมาคือเก่าอีกครับ
อืม
บินบินบินไปหาหางเจ้าของแล้วกลับมาหาผมคือเก่าอะนะ
จ้า
บัด บัดนี้ผมเลยเอาเพิ่นไปไว้อยู่ไอ้หางเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ เดี๋ยวไปเห็นปลา อยู่ข้างหางเพิ่นแหละครับมีมีอยู่ห้าโตครับ
จ้า อืม ตัวบักอย่างใหญ่
แต่ว่าปลาจังคือไปอยู่หางอยู่ข้างหางนกนั่นแหละครับห้าโต
จ้า
นกก็นกก็ตีเลขเก้าแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ อันนี้ตีเอาแม่นบ่จ้าตีเป็นเลข
ไม่จะตียังไง
อืม ปลาก็สิบ่แปดนั่นบ่จ้า
<laughs> ครับจะตีแบบไหน
อืม แต่ว่าเลขก็บ่หนีนี่ดอกแม่นบ่
ครับผมก็ตีปลาเป็นแปดแหละครับเออผมเลยตีเป็นแปดแปดแปดห้าเนี่ยครับครับ
อืม ตีเป็นแปดแปดแล้วก็แปดห้า
ครับตีแปดหาหรือว่าเก้าหานี่ประมาณนี้แหละครับ นกกับเก้าบ่ละปลากับแปดกับตีเป็น
จ้ะ
มันจะบ่ออกอีกอยู่บ่เก้าแปด
นี่
บ่ออกอีกมั้งเนาะ
มันสิออกตัวโตเก่าแท้
ครับ ผมเพิ่นมักไปทางไปแปดหามันกับปลากับแปดนะครับ
จ้า อืม
แล้วก็ ที่เอาเป็นเก้าหรือว่าเก้าหาแปดหรือประมาณนี้แหละครับ
โอ้ ตีเป็นสามตัวเลยคือเก้าห้าแปดเป็นเป็นจั่งซี้แม่นบ่จ้า
ครับคันที่เป็นสองตัวก็สิเป็นห้าแปดห้าเก้าหรือว่าเก้าแปดที่ตัดทิ้งแหละครับ
อืม คือตัดในสามตัวนี่ล่ะเนาะเก้าห้าแปดก็ตัดเป็นห้าแปดตัดเป็นห้าเก้า
ครับ
เก้าแปดนี่ว่ามันออกแล้วสิตัดออกแม่นบ่
ครับแม่นครับ
อืมจ้ะแต่ว่าเลขอันสูตรหวยเฮาก็ยังคงเดิมเนาะ
ครับยังคงเดิมครับ ไอ้ชุดใหม่นี่
จ้ะ
ผมเฮ็ด ส่วนมากมันจะเป็นหลักสิบอะครับ
โอ้ค่ะเนาะแต่ว่าก็เน้นบนกันล่าง
ครับ เฮ็ดย้อนไปเป็นสิบกว่างวดกะ มันจะเป็นหลักสิบไหมครับ
จ้า ค่ะ แต่ว่าเลขทั้งรีสอร์ทนี่บ่ได้
แต่มันมันใจอะครับ
จ้า
มันใจตัวเลขหลัก ไอ้นั่นแหละครับหลักหกแล้วล่ะครับหกสามหรือว่า เจ็ดสามนี่แหละครับ
จ้าโอ้มั่นใจคือสูตรหวยคำนวณนำเนาะ
ครับมั่นใจชุดนั่นแหละครับ แต่ว่าความฝันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
จ้า จ้ากะสิบ่หมานอยู่บ่เลขความฝันก็ได้
สั่งลอตเตอรี่เอามาเอามาให้เราครับ แต่ว่าหาเก้าไม่ได้ได้แต่แค่ห้าแปดครับ
หาเก้าเก้าหามันดังคุงวด หาไสก็บ่ได้
ครับ
ติดเก้าไว้ดังคุงวดเบิดคุงวดจ้า แต่ว่าเลขทั้งรีสอร์ทนี่เฮาบ่เป็นตาได้เลยแม่นบ่
ตอนนี้รีสอร์ทท่านได้ติดต่อได้เลยครับ
โอ้ค่ะบ่เป็นหยังก็เอานี่ละเนาะสูตรหวยคำนวณเฮานี่ล่ะสูตรหวยคำนวณที่ให้มาต่องวดก็วิ่งบนนี่หกกับเจ็ดเด้เนาะวิ่งบนกันล่าง
ครับ ครับแมนอยู่ครับ
แต่ว่าก็เน้นให้ไปที่หกล่ะเอ็นเอียงไปที่หกเนาะ
ครับ
จับให้มีหกเจ็ดหกสามหกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม หาคู่
ครับ
จ้ะก็จะประมาณนี้เนาะเลขก็บ่เปลี่ยนแปลง
เต็งกะหกสามกับเจ็ดสามเนาะครับ
จ้ะหกสามกับเจ็ดสามนี่คือตัวเน้นๆเนาะ
ครับ
ต่อยไว้เบิ่งแน่ไปกลับไว้น้ำแน่เนาะค่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากเป็นเลขบนเนาะค่ะ
ครับแมนครับ บนส่วนหลายครับ
โอเค
ล่างที่ กันนิดน้อยครับ
จ้าจ้าเอาเอาให้โชคให้มานเด้องวดนี้ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เนาะทั้ง เอฟ ซี คือกันทั้งเซียนก็คือกัน
ครับผม
จ้าจ้าอากาศร้อนๆดูแลสุขภาพเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะบ่รบกวนเวลาฟังหยังพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี แน่โค้งสุดท้ายแล้วจ้า
ครับโค้งสุดท้ายงวดนี้ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ หกสามหรือเจ็ดสามนี่แหละครับ หรือว่าเลขฝันจะเป็นห้าแปดหรือห้าเก้า
จ้า จ้ากะอยู่ประมาณนี้เนาะบ่หลายหาง
เพื่อ ครับผม
อืมค่ะค่ะค่ะเอาเอาค่ะแค่นี้แหละจ้าบ่รบกวนเวลาขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนความฝันของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ให้ฟังเนาะ เพิ่นฝันเพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่นาพี่น้องเพิ่นเห็นรังนกเนาะค่ะอยู่ในหาง แล้วเพิ่นก็ได้อุ้มนกมาสองตัวแต่นกน่ะบินกลับไปที่รังเนาะค่ะ แล้วก็บินกลับมาหาเพิ่นเพิ่นก็เลยเอานกน่ะขึ้นไปไว้อยู่รังของนกน่ะจ้ะ อยู่ในไหนาแต่ว่าเพิ่นบัดไปเห็นปลา ปลาอยู่ใต้รังนกจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าฝันดีเพิ่นว่าโอ้ฝันจังซี่ก็สิมีโชคตัวคันเห็นปลาแม่จ้ะปกติแล้วถ้าเพิ่นฝันเห็นปลานี่เพิ่นก็สิโชคอยู่เด้พี่น้องเพิ่นเลยตีเป็นแปดอ่าเก้าห้าแปดเลขสามตัวให้ตัดเลนคือห้าเก้ากับห้าแปดกับแปดแปดจ้ะสำหรับเลขความฝันเด้อเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเลขความฝันเพิ่นที่เพิ่นตีให้เนาะค่ะแต่สำหรับเลขสูตรเพิ่นเพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดค่ะเด่นบนกันล่างอ่ะวิ่งหกกับเจ็ดวิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นตัดให้คือหกเจ็ดแล้วก็หกสาม หกศูนย์ เจ็ดศูนย์และเจ็ดสามแต่เพิ่นเน้นๆให้คือหกสามและเจ็ดสามจ้ะที่เพิ่นเน้นเพิ่นปักหลักสิบแต่ว่ากักต่อยไปแน่เด้อจักหน่อยแต่ส่วนมากเลขเพิ่นจะมาบนเด้อพี่น้องค่ะแต่ก็ให้ต่อยทิ้งไว้เนาะค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นความฝันแล้วก็โค้งสุดท้ายของเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆเนาะค่ะแล้วก็สูตรหวยคำนวณเพิ่นฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้าเลขความฝันผู้ใดมักจัดผู้ใดขัดผ่านจ้าแล้วก็สูตรหวยคำนวณเนาะค่ะผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังคลิปนี้ก็ขอให้สุขให้มานำกันเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเอาพี่น้องในวันที่สองพฤษภาคมนะคะคลิปนี้เป็นเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆผู้ใดมักนำเพิ่นก็ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้จ้ะคลิปนี้สาบนาบ่เว้าหลายใหญ่ไปขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ